สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee ก็มีคำคมจากผู้ที่มีชื่อเสียงรอบโลกมาฝากเพื่อนๆนะคะ ลองฟังดูนะคะ
สตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวไว้ว่า จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา เพราะถ้าเมื่อไหร่เราอิ่มและรู้สึกว่าตัวเองฉลาด เราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเอง
มาฟังทิม คุกบ้างนะคะ จงสนุกไปกับประสบการณ์ระหว่างทาง เพราะปลายทางอาจไม่ใช่ที่สุดของความสำเร็จนะคะ
ลองมาฟังเจ้าพ่อเฟซบุ๊กบ้างนะคะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กค่ะ ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย และการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย คือความล้มเหลว เดล คาร์เนกี้ได้กล่าวไว้ว่า จงอย่ากลัวศัตรูที่ทำร้ายคุณ แต่จงกลัวเพื่อนฝูงที่ยกยอคุณ
บารัก โอบามาได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณวิ่ง คุณอาจจะมีโอกาส แต่ถ้าคุณไม่คิดจะวิ่ง คุณได้สูญเสียไปแล้ว เดวิด เบ็คแฮม บอกไว้ว่า คุณสามารถเป็นหนึ่งในล้านได้ อย่าให้ความท้อถอยมาทำลายความสำเร็จ คริสเตียโน โรนัลโด ได้บอกไว้ว่า อย่าให้อดีตมาตีตรากำหนดอนาคต วอลต์ ดิสนีย์ได้บอกไว้ว่า เมื่อเราเจอเรื่องเลวร้าย บางทีอาจเป็นเรื่องที่ดีที่สุด แค่ตอนนั้นเราไม่รู้เท่านั้นเอง เฟรดริก บิเซ่ก็พูดได้น่าฟังนะคะ คนที่มีเหตุผลในการใช้ชีวิต ย่อมอดทนได้ทุกสิ่ง วินสตัน เชอร์ชิลก็พูดได้ดีนะคะ เราเลี้ยงชีวิตด้วยสิ่งที่เราหามาได้ แต่เราสร้างชีวิตด้วยสิ่งที่เราให้ คุณเทียม โชควัฒนาได้กล่าวไว้ว่า ถ้าใครทำดีกับเราให้จำ แต่ถ้าเราทำดีกับใครให้ลืม เฮนรี่ ฟอร์ดได้กล่าวไว้ว่า ถ้าทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคที่มาขวางกั้นคุณ ให้จำไว้ว่า ขนาดเครื่องบินยังต้องบินต้านกระแสลมถึงจะขึ้นบินได้ เฮนรี่ เดวิด ทอโรได้กล่าวไว้ว่า จงมุ่งหน้าสู่ความฝันของคุณอย่างตั้งใจ จงใช้ชีวิตในแบบที่จินตนาการฝันเอาไว้ เป็นคำคมบางส่วนที่โดนใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ป้าๆเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ